สิ่งที่ไม่ต้องลองในบาคาร่านะครับ ทดลองนะครับ คือไม่ต้องลองนะครับ คือทดลองมาให้ดูแล้วนะครับอะไรเรื่องนะครับ มาดูเรื่องนี้คือเรื่องอะไรมั่ง เรื่อง แทงมากแทงน้อยแล้วจะออกอันไหนนะครับ อันนี้คือทดลองให้ ดู ทดลองมาแล้วนะครับ เครื่องนี้ผมฝากไป หนึ่งแสนนะครับ เครื่องนี้ผมฝากไปหนึ่งหมื่นนะครับ เข้าห้องเดียวกัน เข้าห้องเดียวกันนะครับ แล้ว เครื่องนี้ผมฝากไปแสนหนึ่งผมแทงฝั่งแดงตลอดเลย ตาละหมื่น ส่วนอันเนี้ย ผมฝากไปหมื่นผมแทงน้ำเงินอย่างเดียว ตาละพันครับ ผลนะครับ ออก ตาละพันนะครับ สิบตาเลยนะครับ ไอตาละหมื่นเนี่ยไม่ออกเลยนะครับ คือไม่ต้องลองนะครับ ไม่ต้องลอง ผมลองให้ดูผมเสียไป เสียไปหนึ่งแสนแต่ว่าได้มาหนึ่งหมื่นนะครับ ก็คือไม่ต้องลองนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ เขารู้ได้ไงวิธีนะครับ ก็ติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับ